การตีแผ่หลักธรรมความสอนที่บิดเบือนก่อให้เกิดละทิมืดละทิที่ต้องหงัวย,ยิงสาวเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดกับหนังที่มีชื่อว่าสวาะ t h เดสิฟิงเกอร์สธามืดสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ f v Movie กันอีกเช่นเคยวันนี้เราจะมาสปอยหนังกับหนังที่มีชื่อว่าสวารัาสามืดก่อนอื่นต้องแจง้งขั้นต้นว่ามันเป็นหนังที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนาทั้งศาสนาพุทธศาส,สนาคริสต และศาสนาอิสลามซึ่งคนที่ฟังจะต้องปรับเปลี่ยนไมเส้นของตัวเองก่อนรับฟังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะศาสนาพุทธเนื่องด้วยความเชื่อทางพุทธศาสนาของเกาหลีใต้มีความแตกต่างจากของไทยเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นคนละนิกายกันดังนั้นจะเห็นพระสงฆ์ทำกิจที่แตกต่างจากของไทยรวมทั้งในเนื้อเรื่องเองมีหลักคำสอนของพระพุทธที่แยกย่อยออกไปอีกมันจะยิ่งซับซ้อนไปอีกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับสำหรับใครที่เคร่งศาสนา และรับไม่ได้กับคําสอนที่แตกต่างและบิดเบือนกรณนาปิดคลิปทันทีต้องเข้าใจว่าหนังถูกทํามาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ดราม่ากกันนะครับหนังได้เริ่มต้นในปี1919 19 29, ในเมืองยองวนจังหวัดคังวนเป็นวันที่พี่น้องฝาแฝดหญิงเสาวได้เกิดขึ้นวันนั้นเหล่าแพะและสัตว์ต่างร้องกันเสียงดังแบแบแบและวันนั้นเองปีศาจก็ได้ถือกเนิดขึ้น หลังจากซ่อนตัวอยู่ในท้องแม่เกือบสิบเดือนออกมาพร้อมน้องสาวที่เป็นคนตามปกติแต่เจ้าปีศาจออกมาก่อนนางสิบนาทีเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่โดยการกินขาของน้องตั้งแต่อยู่ในท้องเด็กคนแรกที่ออกมาออกมาพร้อมเลือดที่อาบท่วตัวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติเพราะเธอเต็ไมไปด้วยคน,นแปลกๆตามตัว หมอเลนินิจใช้ว่าเธอคงไม่รอดถ้ารอดคงอยู่ได้ไม่นานและคนที่สองก็ตามออกมาเด็กคนที่สองมีบาดแผลเป็นรอยกัดอยู่ที่เท้าข้างขวาทำให้เด็กผู้น้อยไม่ต่างอะไรจากคนพิการขาเปไปตลอดชีวิตหลังจากนั้นแม่ของทั้งคู่ตายไปหนึ่งสัปดาห์หลังจากคลอดพ่อก็ฆ่าตัวตายตามแม่ไปเพราะคิดว่าตนเองได้ถือกำเนิดปีศาจออกมาแล้วเด็กคนแรกได้มีความผิดปกติเลยถูกล่ำลือว่าเป็นปีศาจ ที่กำหนดบนโลกใบนี้ทั้งๆท,ท,ที่ควรจะตายตั้งแต่วินาทีแรกที่ออกมาแต่มันยังมีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันพี่น้องฝาแฝดถูกเลี้ยงดูโดยคุณตาและคุณยายแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีใครสนใจแฝดผู้พี่พ่อต่างคิดว่ามันเป็นปีศาจไม่แม้แต่จะตั้งชื่อไม่แม่แต่จะแจ้งเกิดและถูกเกลียดชังถูกเลี้ยงดูไม่ต่างอะไรจากสัตว์ถูกขังเอาไว้ในโรงนาตลอดชีวิตมอพีที่มีวิชาอาคมทั่วสารทิศ สัมผัสดได้ถึงสิ่งชั่วร้ายที่เกิดมาพร้อมแฝดผู้พี่แต่ทุกคนที่ได้มาลองดีต่างพากันตายไปทีละคนทีละคนเพราะเธอมีสัตว์ร้ายเป็นดงคารักทั้งงูหนูแมลงสาบและเหล่านกนานา,นาพันธุ์อยู่รบรอบๆเธอไม่เคยเกรงกลัวกับอาคมเวทมนต์หรือบทสวดใดๆทั้งสิน้นและใช้ชีวิตถูกขังคังอยู่ในโรงนาจนถึงอายุ16ปีตัดมายัางสถาบันวิจัยศาสนาซึ่งมีเจ้าของเป็นชายที่มีชื่อว่า พักองแจผมขอเรียกเขาว่าพักนะครับออกเสียงง่ายกว่าเขาเป็นนักวิจัยเรื่องศาสนาเขาถูกเกลียดชังจากสังคมเพราะเขามีความคิดแบบสุดโต่งไม่เลื่อมใสในลทัทธิต่างๆของชาวบ้านทั่วไปอาชีพของเขาคือเรียนรู้และเปิดโปงลทัทธินอกรีต่างๆตอนนี้เขาได้สืบเรื่องเกี่ยวกับลทัทธิกวางขาว เขาได้ส่งลูกน้องเข้าไปเป็นสปายไปเรียนรู้เรื่องลทัทธินี้และพระ้อมที่จะปลดโปรงการรวมตัวของคนที่ถูกหลอกใช้ให้เชื่อในลทัทธิปลอมและเก็บเงินทําการแช่ลูกโซ่เขาได้ไปนําเสนอเรื่องลทัทธิกวางขาวแก่สํานักสงฆ์แต่ก็ถูกเพิกเฉยเนื่องจากไม่มีหลักฐานที่แน่นพอจนมีรุ่นน้องของเขาคนหนึ่งที่เป็นพระสงฆ์ได้เสนอว่าศาสนาประกอบด้วยสิ่งหลักๆอยู่3ประการนั่นก็คือผู้นําผู้ศรัทธาและคำพี กได้คัมภีร์มาแล้วจะรู้ที่มาที่ไปของศาสนานั้นรวมถึงความเชื่อของศาสนานั้นๆด้วยพักเลยตามสืบเรื่องนี้ต่อไปตามหาคัมภีร์ของลัฐที่กางขาวพักได้แอบเข้าไปในอาสมของลัฐที่กางขาวในยามวิกาและได้เก็บภา,าพวาดผนังที่ติดอยู่รอบๆอาสมจนรู้ว่าสิ่งที่พวกเขานับถือนั้นคือเท้าโลกบาลหรือเท้าจตุโลกบาลมีอีกชื่อหนึ่งว่าสีบางผี P ซึ่งประกอบด้วยเทพอยู่3มองค์ ในหนังจะเสนอชื่อเป็นภาษาเกาหลีใต้นะครับผมขอแปลเป็นภาษาไทยเพื่อง่ายต่อการอ่านเท้าจตุโลกบาลเป็นเทพที่ปกปักรกมนุษย์ประกอบด้วยเทพทั้ง4ปกครองในแต่ละทิศทิศเหนือปกครองโดยเท้าเวสุวรรณทิศใต้ปกครองด้วยเท้าวิรุณหกทางทิศตะวันตกปกครองด้วยเท้าว,วิรูป,ปักและเทพตนสุดท้ายผู้ปกครองทิศตะวันออกเท้าทัตตรดความเชื่อเกี่ยวกับเท้าจตุโลกบาลของ,ของเกาหลีใต้ เดิมทีเขาเป็นสัตว์ร้ายทั้งสี่อาศัยอยู่ในป่าและทําเวรกรรมชั่วช้าสามานมากมายจนได้มาเจอกับพระพุทธเจ้าและได้รับฟังคําสอนจากพระพุทธเจ้าจนกลับใจและได้กลายเป็นเทพทั้งสี่ที่มีชื่อว่าท้าวจตุโลกบาลนั่นเองเมื่อรู้เช่นนั้นพักได้ทําการเปิดแผนที่และรู้ว่ามีอาสมที่คล้ายคลึงกันอยู่อีกสามแห่งรอบเมืองที่เขาอาศัยอยู่ทั้งสี่ทิศ และได้เจอพระคัมภีร์ที่อสมนั้นและในคัมภีร์มีชื่อคนเขียนว่าคิมพุงซาในคัมภีร์เนื้อหาส่วนใหญ่เกี่ยวกับวรรณกรรมพุทธศาสนายุคแรกเริ่มแม้แต่พระรุ่นน้องคนสนิทของพรรคยังไม่เคยเข้าถึงหลักธรรมนั้นกล่าวได้คือคัมภีร์นั้นจะอธิบายพระพุทธศาสนายุคแรกเริ่มอย่างละเอียดคนเขียนต้องเข้าใจหลักธรรมคาสอนอย่างท่องแท้และเขียนอธิบายทําให้คนอ่านเข้าใจได้ง่าย และส่วนสุดท้ายของคัมภีมีความแปลกและต่างจากทุกส่วนในคัมภีเป็นแนวทางปฏิบัติการทำลายล้างอัศรพิษทั้ง81ตนที่เท้าจะตุวลวะ่ลกบาลต้องทำเพื่อปกป้องมนุษย์และในคัมภีได้เขียนพัฒนาอย่างมีแง่มุมที่มีใจความว่าสัตว์ร้ายโศกเศร้าที่นอนความนาจะเกิดใหม่อีกครั้งพร้อมปีและเหยียบย่ำอัรพิษที่คลืบคลานอยู่บนพื้นดินสัตว์ร้ายผู้ปกป้องแสงไฟ ดวงดาวที่จะเหยียบย่ำอสรพิษเช็ดน้ำตาเจ้าอย่าซ่อนกายที่สันเทาจับอสรพิษที่แฝงตัวอยู่ในร่างเด็กหญิงอัศรพิษเหล่านั้นจะมีดวงตาที่สวยงามและคารมคมคายเหล่าสัตว์ผู้กล้าหาญอย่าได้มองตาพวกมัน่าไปฟังคำที่พวกมันพูดมีเพียงเลือดของอัรพิษเท่านั้นที่จะชำระกายเจ้าให้บริสุทธิ์ภายใต้รอยยิ้มที่เปลี่ยนไปด้วยเมตตาของพระพุทธเจ้าสัตว์ร,ร้ายทั้งสี่จะชนะสงคราม เหนืออสรพิษและจะเกิดใหม่อีกครั้งแสงแห่งพระพุทธเจ้าจะคุ้มครองพวกเจ้าแปลความง่ายๆคือสัตว์ร้ายจะเกิดใหม่พร้อมปีสัตว์ร้ายจะกลายเป็นจตุโลกบาลแต่ต้องกำจัดอสรพิษทั้ง81ตัวที่แฝงตัวอยู่ในร่างเด็กหญิงอย่าไปกลัวเราอัรพิษแสงธรรมของพระพุทธเจ้าจะปกครองสัตว์ร้ายเหล่านั้นสัตว์ร้ายทั้ง4จะชนะสงครามและเกิดใหม่อีกครั้งเปรตเทพจตุโลกบาลนี่คือเนื้อหาส่วนสุดท้ายของคมภี์พัก ได้ไปพบกับเพื่อนสืบไปสืบมาทําให้รู้ว่ามีพระท่านหนึ่งที่รู้จักกับคนเขียนคำพีพักเลยไปตามหาพระคนนั้นเพื่อตามสืบถามถึงประวัติคนเขียนคำพีคนนี้ทําให้รู้ว่าคนเขียนคำพีนี้มีตัวตนอยู่จริงๆและมีคนกล่าวว่าเขาได้กลายเป็นเทพไปแล้วในอดีตตอนนั้นเขาบรรลุพุทธ,ธิภาวะแล้วทุกคนต่างก็รู้ว่าเขาเป็นพระสงฆ์นิกายนิกายหนึ่งจากญี่ปุ่นไม่ว่าใครก็เรียกพระท่านนี้ว่าอาจารย์ ท้งประชาชนข้าราชการคนใหญ่คนโตเขาถูกเคารพนับถือว่าเป็นพระที่น่าเลื่อมใสเขาได้ทําความดีมากมายเขาทําการระดมทุนให้กับกองกําลังวิระบุรุษเพื่อประกาศเอกราชให้กับเกาหลีใต้หลังจากที่ถูกญี่ปุ่นปกครองเมื่อประกาศเอกราชได้แล้วเขายังส่งเงินมาช่วยชุมชนและสวัสดิการศาสนาจากนั้นในปี1985เขาก็หายไปอย่างเป็นศราสาเหตุที่หายไปได้ยินว่า เขาตั้งใจจะเขียนคมพีใหม่ซึ่งคมภี์ใหม่นั้นก็คือคำภี์ที่พักเจอในอาสมควางขาวนั่นเองปัจจุบันพระทรงรุ่นใหญ่ยังไม่มีใครเคยเจอเขามีแต่ลูกศิษย์ที่สนิทเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้และไม่แน่ใจว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าประวัติของเขาระบอว่าเขาเกิดในปี1899ในเมืองยองวัน ังหวัดคังวันที่พักอาศัยอยู่ปัจจุบันถ้ายังมีชีวิตเขาจะอายุราวๆ116รปีถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ทัวแปกต่อมาพักได้เล่าเรื่องอดีตของเขาเขาเป็นผู้ที่ยืนหยัดและหนักแน่นในศรัทธาในศาสนาคริสต์เขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่เรียนจบจากโรงเรียนสอนศาสนาเพื่อนของเขาพร้อมภรรยาได้เดินทางไปยังแอฟริกาเพื่อเผยแพร่ศาสนาในระหว่างที่เผยแพร่ศาสนา พวกเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคนเพื่อนของเขาสวดภาวนาอย่างเฮ็คขัดเป็นประจำคู่สามีภรรยามีศรัทธาที่แรงกล้าแต่ไม่กี่ปีมานี้พักได้รู้ว่าเพื่อนของเขากลับมาคนเดียวเนื่องจากครอบครัวของเขาภรรยาและลูกสาวของเขาที่อายุสองขวบถูกเด็กชายอายุเพ็ดขวบชาวมุสลิมฆ่าตายและเด็กชายคนนั้นได้พูดว่ามันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าหลังจากนั้นพักก็เริ่มมีศรัทธาในพระเจ้าถามว่าพระเจ้าต้องการอะไร ทำไมคนที่มีศรัทธาเหนียวแน่นและเป็นคนดีต้องตายในหัวของพักมีคำถามมากมายว่าทำไมคนต้องตายคนเลวถึงอยู่รอดพักเลยตั้งตัวกลายเป็นนักวิจัยศาสนาเพื่อตามหาหลักธรรมที่แท้จริงและเปิดโปงและที่มืดเกี่ยวกับศาสนาต่อมาพักได้มาตามสืบที่สถานพินิษฐ์เพราะเขารู้ว่าคนเขียนคมภีนั้นเคยอุปการะเด็กจากที่นี่ถึงสี่คนคนเขียนคมภีได้ให้งบสร้างสถานพินิษฐ์แห่งนี้ เขาเคยอุปการะเด็กถึงสี่คนที่มีคดีอุจกรกรรที่คล้ายคลึงกันมากๆเป็นเด็กที่ฆ่าบุปการีของตัวเองซึ่งวันเดือนปีเกิดและชื่อของเด็กทั้งสี่นั้นสอดคล้องกับคุณสมบัติจตุโลกบาลทั้งสี่ทั้งชื่อวันเกิดและนามสกุลเหมือนในคัมภีร์เป,เป,เป๊ะๆทำให้พรกรู้ว่าคนขีนคัมภีพยายามหาบุคคลมาเป็นจตุระโลกบาลและรับอุปการะไปแต่สามคนเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อเปิดภาพที่เขาได้เก็บมาจากฝาผนังในอาสมททาให้เห็นว่าเท้าจตุโลกาบาลทั้ง3ม,มีวงแหวนรอบหัวเหมือนกับภาพเทพในนิกายคาทอลิกที่เขาได้ถือคือมีวงแหวนอยู่บนหัวแสดงว่าเทพคนนั้นได้บรรลุไปแล้วซึ่งตอนนี้มีคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่และทําหน้าที่ตามล่าอสรพิษต,ต่อไปนั่นก็คือนายเจซอกหรือเท้าเว,วสวรร ผู้ปกครองทางทิศเหนือซึ่งตอนนี้แจซอกได้มาตามล่าอสรพิษที่ถูกเขียนอยู่ในคัมพีซึ่งอสรพิษทั้ง81ตัวถูกแทนด้วยเลขรหัส10ตัวที่พักรู้ในภายหลังว่ามันเป็นเลขบัตรประชาชนของยินสาวที่เกิดในเมืองนี้ในปี1999ตรงกับฝาแฝดที่เกิดมาข้างต้นที่เรากล่าวตอนนี้แจซอกได้ไล่ล่าแฝดผู้น้องเพราะว่าแฝดผู้พี่ไม่ได้ทําการแจ้งเกิดเลยไม่มีรหัสทําให้ในคัมพี ไม่มีรหัสของแฟดผู้พี่เจซ็อกทำหน้าที่จตุโลกบาลไปล่าแฟดผู้น้องจนจับแฟดผู้น้องได้ก่อนแฟดผู้น้องจะฆ่าตายได้ถามเจซ็อกไปฉันไม่กลัวตายหรอกฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมฉันถึงต้องตายเจซ็อกเลยอธิบายไปว่าเธอเป็นสัตว์ร้ายที่เกิดมาในร่างมนุษย์ตามในคมภี์ที่อาจารย์เขาสั่งสอนมาเพราะว่าวันเกิดของเธอเกิดในปีอสรพิษเด็กทุกคนที่เกิดในปีนี้เขาจะตามล่ามันให้หมดแฟดผู้น้องเลยพูดไปว่าเขามีพี่สาวอยู่คนหนึ่ง สมควรตายเนื่องจากเขาเป็นปีศาจจริงๆทําไมเจซอกไม่ไปตามล่าเขาล่ะเจสอกเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็เลยทําการตามล่าพี่สาวเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีในบ้านไม่มีคนอยู่ในระหว่างที่เจซอกไปตามล่าพี่สาวแฝดน้องก็เชยโอกาสนี้ออกมาได้เมื่อไปเจอแฝดผู้พี่และได้พูดคุยทําให้เจสอกรู้ว่าเขาพบสัจธรรมที่แท้จริงแล้วแท้จริงคนที่เขาเคารพนับถือว่าเป็นอาจารย์นั้นไม่ต่างอะไรจากปีศาจที่ต้องฆ่าเด็กผู้หญิงเพื่อทําให้ตนเองมีชีวิตรอด มีร่างกายที่อ่อนเยาว์มีชีวิตถึงอายุ1 1 6บปีถึงปัจจุบันแฝดผู้พีคไดแสดงอภินิหารในการพูดคุยกับสัตว์และสั่งการสั์และอธิบายไปว่าฉันคือร่างอวตารของพระโพธิสัตว์ตอนนี้ร่างอวตารได้มาจุติต่อหน้าเจ้าแล้วจงศรัทธานในตัวข้าและลืมคำสอนที่บิดเบือนทั้งหมดนั้นข้ามายังโลกแห่งน,นี้เพื่อทำลายล้างลัทิมืดและ,ละทัทิที่หลอกลวงประชาชนข้าคือพระโพธิสัตว์และอธิบายไปว่า ตอนเขาเกิดมาสัตว์ต่างๆนานา,นาต่างโห่ร้องให้เขาเพื่อสรรเสริญที่เขามาจุติไม่เชื่อเจ้าก็ลองดูสิข้าสามารถสั่งให้สัตว์ต่างๆนี้ทําอะไรก็ได้ข้าเป็นผู้วิเศษที่มีนิ้วอยู่12มือซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับทําไมผู้วิเศษต้องมี12นิ้วอ่ะมาดูกันต่อเมื่อแจซอกรู้อย่างนั้นเลยไปหาอาจารย์ของเขานั่นก็คือผู้เขียนคมภีร์ทําให้เรารู้ว่าผู้เขียนคมภีร์ยังไม่ตายแต่แก่มากๆ อยู่ในสภาพคนแก่ติดเตียงเจซ็อกเลยมีคำถามนี่หรือพระพุทธเจ้านี่หรือผู้วิเศษทำไมอยู่ในสภาพนี้ตอนนั้นพักหรือพระเอกของเราได้ตามสืบอยู่และแอบฟังลูกศิษย์คนหนึ่งของพระพุทธเจ้าได้มาหาเจซอนและพยายามฆ่าเจซอนแต่พักพระเอกของเรามาช่วยไว้ได้เมื่อสืบไปสืบมาในบ้านหลังนั้นทำให้รู้ว่าคนเกยนคัมภี์จริงๆไม่ใช่คนที่นอนติดเตียง แต่เป็นลูกศิษย์ที่แฝงตัวอยู่ในอาสมนั้นเขามีร่างกายที่อ่อนเยาว์ทั้งท้งที่อายุ116ปีเขาทําพิธีฆ่าหญิงสาวที่เกิดหลังจากเขาร้อยปีเพื่อยืดอายุของเขาทําให้ร่างกายอ่อนเยาว์ซึ่งคนที่ตามล่าหญิงสาวพวกนั้นก็คือจตุโรโลกาบาลทั้งสี่ที่เขาหลอกมาใช้ตอนนี้เหลือเจสันเจสันที่รู้อย่างนั้นเลยพยายามตามล่าอาจารรย์ของตนเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้เลื่อมใสในอาจารย์แล้วเขาเชื่อในแฟนผู้พี่ หรือพระโพธิสัตว์ที่ตามมาเกิดนั่นเองเกิดการไล่ล่าระหว่างแจซอกและคนเขียนคัมภีซึ่งแจซอกถูกช่วยเหลือโดยพักในการตามล่าสุดท้ายคนเขียนคมภีถูกเผาทั้งเป็นตามคำทํานายของพระโพธิสัตว์โดยลูกศิษย์ของตัวเองจบครับต้องอธิบายว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีหลักธรรมคาสอนของต่างศาสนามากมายผมพยายามไม่พลาดพิงแต่มีส่วนหลักๆเท่านั้นที่พยายามอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจ และโปรดเข้าใจว่าศาสนาพุทธของเกาหลีมีนิกายที่แตกต่างจากไทยยังไงหังมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากหนังเรื่องนี้มีการนำหลักคำสอนของศาสนาต่างๆมารวมกันและตีแผ่ในแง่ม,มุมต่างๆทำให้เราเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ผมคนนึงที่ไม่รู้ศาสนาอื่นมากมายทําให้ไม่สามารถเข้าใจหลักธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นคําที่อ่านออกย่าและศัพท์ต่างๆที่มีความเจาะจงเฉพาะด้านและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่6.2คะแนนสุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจใกับพวกเรา